ยาสีฟันแอตตาแซน น้ำสลายแดง บุญมาฟอสโกบุญมามิฟอสสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง ไฟฟ้าโอ้ยเช็คของให้พ่อใหญ่ฮีโน่ก่อน โอ้ส่งบ้านไหนเนาะ น้ำสลายแดง บุญมามิฟอสบุญมาฟอสโกสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซน พ่อใหญ่ฮีโน่ จัดของแล้วล่ะเนี่ย เช็คให้แล้ว เอาไปส่ง
แล้วหรอบ่
แล้วแล้วเจ้าเช็คเบิ่งดู ครบบ่
โอ้หลายแนวอยู่ตัวนี้ แม่มึงบัด เอาเงินมาดู
เอา เงินอีหยังอีก
เอาก็เงินไทยนี่ละ
เมื่อเช้าข่อยก็ให้ไป500ล่ะเมื่อละสบอ
เอา ก็ไปตลาดก็ไปซื้อกับเขาวก็ซื้อนั่นซื้อนี่แน่ก็มาก็บ่ก็สิบ่ถามแน่บ่ว่าซื้อหยังนั่นน่ะ
ไปส่งบ้านใดมื้อนี่
นี่บ้านโน้นใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนึงสิได้ใช้เงินอยู่บ่
เอาก็ได้ใช้แล้วเนาะไปเฮ็ดงานบ่มีเงินติดตัวสิไปจังได๋ซั่นน่ะ
บ่มีจักบาทเลยบ่เดี๋ยวนี้
สร้างว่าแท้ เอาคันมีข่อยสิขอเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ
ก็ยังว่าข่อยบ่มีเงินน้อยนี่
ร้อยเดียวนึงก็บ่มีบ่
มีแบ่งพันแบ่งเดียวนี่
เอาเงินบ่ซั่น
เงินอยู่ แต่มันก็บ่มีเงินน้อย
อยู่ในกระเป๋าก็บ่มีบ่กระเป๋ากางเกงบ่นั่น
บ่ มีแบ่งเดียวนี่ล่ะสิเอาอยู่บ่
เงินที่สิเอาไปจ่ายค่าเลขก็บ่มีบ่อยู่ในกระเป๋าน่ะ
บ่มี จับกระเป๋าสั้นก็มีแบ่งเดียวนี่ สิเอาอยู่ซั่นบ่
โอ้ยเนาะ ก็สามารถมาเอามาข่อยสิทอนเอาดอกมา
เอาสั่นเฮ้ย สิทอนเอา
เออ
ปานนั้นว่าบ่มีเงินยังสิมาทอนเอาน้ำอยู่
เอา ก็ขอร้อยเดียว
สิเอาอยู่สติ
เอาแล้วเนาะก็ไปเฮ็ดงานก็สิมาทอนคืนให้โอ้ยจะเป็นอย่างเนาะหามเอ้ย
เอา ร้อยเดียวหนึ่ง
กระสันเอานี่ไปเอาอันนี้ไปเอา500นี่
เอา หาที่บ้าเอ้ยเนาะ ข่อยปัญญาอ่อนบ่บัด บ่มีเงินทอนแต่ว่ามีแบ่ง500
เอากูเรียกว่าสิข้ากูเฝ้า
เจ้าทอนให้ข่อยซ้ำนี่
เออกลับมายังสิทอนให้ไหมดอกโอ้ย
พ่อใหญ่หาเอ้ยเนาะ คนอีหยังขี้โกงเนาะ บัดนั้นว่าบ่มีเงิน ทอนให้เฮา500ข่อยสิพ่อคาเลขบ่นี่ ฟ้าวกลับมาเด้อ เอามาทอนข่อยอีก 900 เอานำข่อย 100 เดียวจังได๋ แบ่ง 500 มาบัดนี้แหม